อะไรครับ มาแล้วมาชี้หน้าพ่อดิฮะ โอ้ ใส่หมวกแรปเลยนะวันนี้ อะไรครับ อะไรครับ มาแล้วก็ไปนะครับ อืม ว่าไงต้า ไม่หนาวลูก มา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  มือหายไปข้างหนึ่งนะต้านะ มือหนูหายไปข้างหนึ่งอยู่ไหน แล้วก็ออกไป ต้า ต้า